ี่ลองสั่งของที่ไม่อร่อยที่สุดในแก๊็มากินหน่อย ทำไมน้องแม่พี่สั่งของที่อร่อยที่สุดแทนละ่ะในเมื่อมีคนขอผมมาแบบนี้ผมเลยตามหาร้านที่รสชาติห่วยแตกที่สุดมา3ร้านไม่น่าเชื่อนะทุกคนสองร้านที่ไม่อร่อยที่สุดเป็นร้านกะเพราโดยร้านที่ได้คะแนนน้อยสุดได้อยู่แค่สามจุดคงเดี๋ยวเรามาลองอ่านคอมเมนต์กันหมูผัดน้ำมันหอยแต่ได้หมูสับมาข้าวบูดสั่งกะเพราเนื้อแต่ได้กะเพราหมูร้านนี้ส่วนมากที่ได้คะแนนน้อยมาจากการที่เขาทําผิดนะทุกคนเอาแต่นเนื้อเก่ามาใส่ให,ให้ลูกค้าควรมีจรยาบรณหน่อยถ้าจะขายของรู้ๆอยู่ว่ามันได้คะแนนก็อย่าอ้่งทมำอันน ันนี้ผมสั่งร้านที่ห่วยที่สุดในแก๊ปทั้ง3าร้านเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอเขามาส่งก่อนตอนนี้ร้านแรกที่คิดว่าจะมาส่งเร็วสุดขึ้นล่าช้าแล้วครับทุกคนและหลังจากนั้นไม่นานร้านนั้นก็กดยกเลิกเยค,นคอนสั่งซื้อของคุณถูกยกเลิกเพื่อนจากร้านปิดแล้วสรุปแล้วคือตอนนี้ผมเหลือแค่สองร้านจะสั่งมากิน3ร้านตอนนี้เหลือ2งร้านและด้วยความที่ผมอยู่คอนโดผมตามหาของตัวเองไม่เจอถ้าผมไม่ดูรูไรเดอร์ที่ส่งมาผมคงไม่รู้ว่าอาหารผมอยู่ไหนคือเขาไม่ติดไว้เลยว่าเป็นชื่อเราไม่มีทางรู้เลยว่าแบบถ้าของั้้้้อาาากบไม่่รรนนนนคคืพีีีทด2 และร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเดี๋ยวมาลองกินกันเลยข้างขวานี่จะเป็นร้านกะเพราให้เยอะมากอ่ะจานนี้ก็ให้เยอะนะพี่ดูปริมาณทั้งสองร้านคือร้านให้เยอะทั้งคู่นะแล้วก็ตรงเมนูกับที่ผมสั่งด้วยอันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ร้านกะเพรามาลองชิมกันว่าอันไหนมันจะอร่อยหรือว่าไม่อร่อยใครจะไปรู้ร้านนี้คะแนนน้อยก็อาจจะอร่อยก็ได้หน้าตามันเหมือนกะเพราหน้าโรงเรียนตอนพี่เด็กๆมันก็คือกะเพราอะรสชาติไม่แย่แล้วหมูก็ไม่ได้บุ๋นด้วยข้าวก็ไม่บุ๋นนะแต่เหมือนเป็นข้าวเสาให้เพราะราคาเน สองอันเนี้ยถูกมากแล้วรสชาติก็ไม่ได้แย่นะแถมให้เยอะแล้ว<ล>ตอนนี้พี่อยากรู้ว่าร้านที่ยกเลิอกออเดอร์พี่ไปปิดจริงหรือเปล่าผมเลยลองไปตามที่ร้านลงโลเคชั่นไว้แต่ผมก็ไม่เจออะไรเลยตามนั้นแหละครับทุกคน่อยากให้พี่ทำอะไรอีกอย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้เลยนะทุกคนคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์